สวัสดีค่ะท่านอาจารย์และคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวอัญชิษฐา เตชะอุบล จากภาคการจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ไม่มีตัวตน กับความสามารถในการทำกำไรของกลุ่มธุรกิจที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ ภายใต้การควบคุมของรองศาสตราจารย์ ดร.ธนโชติ บุญวโชติค่ะ โดยที่เราทำการศึกษาเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าการสร้างนวัตกรรมในบริษัทจะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างรายได้และนวัตกรรมเป็นส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ไม่มีตัวตน เราเลยอยากที่จะรู้ว่าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI อะค่ะ จะมีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้ามีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตน มันจะมีความสัมพันธ์กับความสามารถในการทำกำไรได้หรือเปล่าค่ะ โดยเราจะมาเริ่มจากบทนำกันนะคะ เรามาทำความรู้จักตลาดหลักทรัพย์ MAI กันคร่าวๆค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ MAI คือบริษัทขนาดเล็กจนถึงกลาง ที่มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์อีกแห่งหนึ่งแห่งประเทศไทยค่ะ โดยจะทำหน้าที่เป็นตลาดรองและระดมเงินทุนสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กค่ะ โดยตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะ จะสามารถเพิ่มโอกาสให้แก่กลุ่มบริษัทขนาดกลางและเล็กได้ ทำให้ในปัจจุบันในตลาดนี้จะมีการแข่งขันที่สูงมาก และพบว่ามีธุรกิจมากมายเลยที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆปีอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราเล็งเห็นและเห็นความสำคัญที่อยากจะศึกษาในตลาดหลักทรัพย์แห่งนี้ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ คนเราก็จะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้ใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันโลกของการลงทุนที่มีการแข่งขันสูง เลยยังจะต้องมีส่วนที่ควรให้ความสัมพันธ์กับมันอีก นั่นก็คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตนค่ะ โดยเราจะมาทำความรู้จักสินทรัพย์ไม่มีตัวตนกันค่ะ สินทรัพย์ไม่มีตัวตนจะหมายถึงสินทรัพย์ที่ไม่เป็นตัวเงิน และไม่มีลักษณะทางกายภาพ เช่น เครื่องหมายทางการค้า ลิขสิทธิ์ ค่าความนิยม โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ทั้งหมดนี้รวมแล้วถือเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนค่ะ โดยในการศึกษาการลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ก็เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานในองค์กรธุรกิจ รวมถึงเป็นการเร่งการพัฒนาของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ โดยในงานวิจัยนี้จะมีตัวชี้วัดในด้านความสามารถในการทำกำไรอยู่ 3 ตัวค่ะ โดยตัวแรกคือ ROIC หรือ Return on Investment Capital จะเป็นผลตอบแทนการใช้เงินลงทุน โดยอัตราส่วนนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัดผลดำเนินงานที่แท้จริงของกิจการค่ะ ต่อมาตัวที่ 2 คือ ROE Return on Equity จะเป็นความสามารถในการทำกำไรของบริษัทต่อส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ถ้าเกิดตัวเลขนี้มาก แปลว่าบริษัทจะมีประสิทธิภาพในการทำกำไรที่มากค่ะ ต่อมาตัวสุดท้ายคือค่า EVA ค่ะ Economic Value Added จะเป็นมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างผลกำไรจากการดำเนินงานและต้นทุนค่ะ ส่วนทั้งที่เป็นของเจ้าหนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นของเจ้าของค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะ จะมีอยู่ 3 หัวข้อหลักๆ โดยข้อแรกจะเป็นเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของสินทรัพย์ไม่มีตัวตน กับความสามารถในการทำกำไรของกลุ่มบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ ตัวที่ 2 เพื่อศึกษาว่ากลุ่มบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI เนี่ยได้รับประโยชน์อะไรจากสินทรัพย์ไม่มีตัวตนค่ะ และเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจวางแผนการลงทุนของกลุ่มบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีดำเนินการวิจัยนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะนำข้อมูลจากเว็บ SETSMART มาเก็บรวบรวมข้อมูลออกมาก่อนเป็นข้อมูลทุติยภูมิ โดยจะเป็นข้อมูลงบการเงินของทุกหมวดหมู่อุตสาหกรรมเลยค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 ถึงพ.ศ. 2562 จะเป็นข้อมูล 5 ปีย้อนหลังค่ะ เราก็จะนำข้อมูลนี้มาแบ่งออกมาเป็น 2 ชุด โดยชุดแรกนะคะ จะเป็นข้อมูลของบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวก จะมีอยู่ 57 บริษัท และชุดที่ 2 จะเป็นบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นลบอยู่ 75 บริษัทค่ะ เมื่อเรานำข้อมูลมารวบรวมเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำข้อมูลนี้มาวิเคราะห์เชิงสถิติ โดยเราจะมานำมาวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนาหรือ descriptive analysis โดยเราจะดูที่ค่าเฉลี่ย ค่า median แล้วก็ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ แล้วเราก็จะนำมาวิเคราะห์เชิงอนุมาน หรือ inferential statistics โดยในการวิเคราะห์เชิงอนุมานนี้ เราจะนำมาวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ หรือ correlation analysis แล้วก็นำมาวิเคราะห์สมการถดถอยพหุคูณเชิงเส้น multiple regression analysis ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของผลการวิจัยนะคะ โดยตารางนี้จะคือผลการวิจัย ซึ่งแสดงค่าสถิติเชิงพรรณนาหรือ descriptive analysis ของกลุ่มบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นลบและ EVA เป็นบวกค่ะ โดยเราจะนำมาเปรียบเทียบกัน เราจะมาลงรายละเอียดในสไลด์ถัดไปนะคะ ในสไลด์นี้จะเป็นผลการวิจัยค่าสถิติเชิงพรรณนาของตารางสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะมาลงรายละเอียดอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ โดยอันแรกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบริษัทที่มีค่าผลประกอบการ EVA เป็นบวก จะมีค่า ROIC มากกว่า WACC แสดงว่ากิจการจะสามารถหาผลตอบแทนได้สูงกว่าต้นทุนที่จะต้องจ่าย หากว่าค่า ROIC มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้น ย่อมจะสะท้อนให้เห็นว่ากิจการนั้นสามารถบริหารต้นทุนและสามารถเสาะแสวงหาผลตอบแทนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แล้วต่อมาค่ะก็คือบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวก พิจารณาจากค่าสินทรัพย์ที่ใช้ดำเนินการ CE และ Total Asset จะมีค่ามากกว่าค่า EVA ที่เป็นลบ แสดงว่าบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวก จะมีขนาดของบริษัทที่ใหญ่กว่าบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นลบค่ะ และบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวก พิจารณาจากค่า Intangible Assets จะมีการลงทุนที่มากกว่าบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นลบค่ะ ต่อมาเรานำประเภทของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนในแต่ละประเภทมารัน descriptive statistics นะคะ เราจะพบว่าบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวกและลบ จะมีการลงทุนในส่วนของประเภทสินทรัพย์ไม่มีตัวตนในด้านของโปรแกรมคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ที่มาก แต่ในการลงทุนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนประเภทการพัฒนาด้านนวัตกรรม บริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวก จะมีการลงทุนอยู่มาก แต่บริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นลบ จะมีการลงทุนอยู่ในประเภทนี้น้อยค่ะ และทั้งสองกลุ่มบริษัทที่มีผลประกอบการ EVA เป็นบวกและลบ จะมีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนอยู่น้อยทั้งคู่เลย ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ากลุ่มบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ MAI ยังมีการลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนไม่มากค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ระหว่างค่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนกับค่า EVA นะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ติดลบกัน เนื่องมาจากว่าค่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนส่วนใหญ่ที่บริษัทลงทุนกันค่ะ จะเป็นในส่วนของโปรแกรมคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ ซึ่งจะเป็นการสะท้อนว่ากลุ่มบริษัทตลาดหลักทรัพย์ MAI ยังไม่ได้มีการลงทุนในด้านของนวัตกรรมที่จะสามารถเพิ่มกำไรในบริษัทได้ และพบว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนจะมีความสัมพันธ์เชิงลบกับสินทรัพย์ที่ลงทุน CE แสดงว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่มากขึ้น จะทำให้สินทรัพย์ที่ใช้ดำเนินการ CE ลดลง เนื่องมาจากว่าในแต่ละกลุ่มบริษัทเลย เขาจะมีงบประมาณในการลงทุนที่จำกัด เลยทำให้ในการลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะคะ จะมีปริมาณที่จำกัดไปด้วย และมีปริมาณที่ไม่มากพอที่จะสามารถสร้างกำไรให้แก่บริษัทได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์สมการถดถอยพหุคูณเชิงเส้นนะคะ เราพบว่าค่ามูลค่าเพิ่มทางเศรษฐศาสตร์ ค่า EVA เนี่ย ซึ่งเป็นการวัดการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกำไรของกิจการ จะทำให้สามารถเพิ่มผลตอบแทนการใช้เงินลงทุน ROIC ได้ ส่วนค่าสัมประสิทธิ์ของสินทรัพย์ไม่มีตัวตน กับผลตอบแทนการใช้เงินลงทุน ROIC เป็นลบ และมีนัยสำคัญทางสถิติ เนื่องมาจากว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนยังไม่สามารถเพิ่มผลตอบแทนในการใช้เงินลงทุนได้ ROIC เพราะว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนี้ที่บริษัทเหล่านี้ลงทุน ยังไม่ใช่กลุ่มของนวัตกรรมที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มในการใช้สินทรัพย์ได้ แต่เป็นการลงทุนในส่วนของซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ โดยเราจะมีการใช้อ้างอิงจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องของสุภัตตาทัศนกิจ ใช้เพื่อยืนยันว่าถ้ากลุ่มบริษัทที่ลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนทางด้านองค์ความรู้หรือการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์มาก ราคาหลักทรัพย์ก็จะเพิ่มขึ้น ในขณะที่การลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนในด้านอื่นๆ ยังไม่สามารถช่วยอธิบายราคาหลักทรัพย์ได้ค่ะ และเราก็อ้างอิงจากตารางค่าสถิติเชิงพรรณนาในสไลด์ที่ 7 กลุ่มธุรกิจขนาดเล็กถึงกลางนี้ จะมีการลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเพียงเล็กน้อย จึงมีการลงทุนในด้านของนวัตกรรมน้อยเช่นกันค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสรุปผลการวิจัยนะคะ โดยเราจะพบว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่จะสามารถสร้างกำไรได้ เนื่องมาจากว่ากลุ่มในบริษัทตลาดหลักทรัพย์นี้ เขายังไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่กำลังค่อยๆเพิ่มในด้านของนวัตกรรมองค์ความรู้การวิจัยขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเขาจะไปลงทุนในส่วนของพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างกำไรให้แก่บริษัทได้ และงานวิจัยครั้งนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยจะทำให้บริษัทที่จดทะเบียนสามารถตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็ลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนในประเภทของนวัตกรรมมากขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นให้แก่กิจการในอนาคตได้ค่ะ และงานวิจัยครั้งนี้นะคะ สามารถนำไปประกอบความคิดที่จะบริหารการลงทุนในบริษัทของตัวเอง และทำให้สามารถนำข้อมูลนี้ไปปรับประยุกต์ เพื่อนำไปแข่งขันกับกลุ่มบริษัทอื่น ๆ และสามารถอยู่รอดภายในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนและแข่งขันสูงนี้ได้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ท่านนี้มี ผู้เข้าร่วมฟังงานวิจัยชิ้นนี้มีใคร สนใจตั้งคำถามอะไรไหมครับ ในหัวข้อนี้ครับ ถ้าไม่มีขอถามนิดนึงนะครับคือ ในหัวข้อนี้นะคือใน paper ของเรา ใน paper ของเราเนี่ยมัน ตรงต้นเลยนะคือมันไม่มีคำว่าการศึกษา ใช่ไหมแต่ว่าอีกอันหนึ่งเนี่ย ในลิงก์ที่ส่งมาจะมีคำว่าการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนกับความสามารถในการทำกำไรวะแต่ในตัว paper เนี่ยมันไม่มีคำว่าการศึกษา อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรไหม
หมายถึงชื่อหัวข้อเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อหัวข้อเรื่องเลย
อ๋อใช่ค่ะมีการปรับเปลี่ยนค่ะ
ปรับนิดหนึ่งใช่ไหมก็คือไม่มีคำว่าการศึกษาก็จะใช้คำว่าความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ไปเลยนะครับ ทีนี้ถามนิดนึงว่า ในกลุ่มบริษัท SME ที่เราไปศึกษามาเนี่ยส่วนใหญ่ มันจะเป็นกลุ่มไหน หมายถึงประเภทของธุรกิจประเภทไหน ที่ส่วนใหญ่เขาจะลงทุนในพวกสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์พวกสินทรัพย์ไม่มีตัวตน อันนี้เรา ได้ตั้งข้อสังเกตไหมครับตอนที่เราทำ
อ๋อเหมือนกับว่าของหนูนะคะยังไม่ได้มีการศึกษาแยกในหมวดหมู่อุตสาหกรรมแต่ละประเภทว่าประเภทไหนที่แบบลงทุนในส่วนของในด้านนี้เยอะหรือว่าในด้านนี้เยอะค่ะเหมือนของหนูจะทำโดยนำของทุกหมวดหมู่อุตสาหกรรมมาหารวมเลยค่ะแต่ว่าที่อาจารย์เสนอเมื่อกี้หนูว่าเป็นข้อมูลที่น่าเอาไปทำต่อค่ะ
มันจะย่อยลงไปอีกนะใช่ไหม
มันจะละเอียดขึ้น
ใช่แล้วเยอะล่ะแล้วยุคนี้มันน่าจะยิ่ง ถ้าลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเยอะนะ ยุคนี้นะถ้าเราลงไปถึงพวกโปรแกรม IT Wi-Fi ต่างๆยุคนี้มันน่าจะทำกำไรได้เยอะกว่า อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะในยุคที่เราต้องการใช้ Wi-Fi ใช้ ET ใช้ IT อะไรมากขึ้นในยุคนี้ ใช่ไหมก็คือในตอนที่นักศึกษาสรุปก็คือ การนำเสนอวิจัยครั้งต่อไปก็คือไม่ถึงกับชัดเจนนะแต่ว่าหมายว่าให้ ผู้ที่สนใจบริษัทต่างๆเอาไป ประยุกต์ใช้หรือไปศึกษาต่อ ที่จะทำกำไรได้กับในหมวดนี้ถัดไปในพวกสินทรัพย์ไม่มีตัวตน นะก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่า ส่วนใหญ่ บริษัททั่วไปก็จะไม่ค่อยสนใจตรงนี้เท่าไหร่จะดูภาพรวม แต่หัวข้อนี้ก็น่าสนใจที่เรามาเน้นในตัวสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้อื่นมีใครสนใจถามอะไรได้ครับเวลาเหลือไหม มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็จะได้ไปหัวข้อถัดไปเลยนะครับ หัวข้อนี้ก็